ครับกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมหนุ่ยหนองตาโล่นะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสำเร็จสิทธิ์รุ่นหนึ่งนะครับเป็นชื่อรุ่นว่าสำเร็จทุกประการออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับคือประธานพิธีปลุกเสกประธานพิธีนะครับเป็นหลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดาโอเควันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เป็นเหรียญเม็ดแตงเนื้อสำริดนะครับสร้าง แปดพัน องค์นะครับ ไม่ใช่ใช่สร้าง แปดพัน องค์ตอนนั้นออกวิหารสี่สิบบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดคือรุ่นนี้ผมอยู่ในพิธีด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาให้ดูเลยนี่เป็นเนื้อสำริดผมแนะนำว่าเป็นเนื้อล่างนี่ทุกคนน่าจะได้ มีโอกาสเช่าหาและมีงบที่จะ สะสมได้ครับนี่ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ท่านทุกท่านดูเลยโอเคแสงอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับรุ่นนี้ออกแบบด้วยสวยสดงดงามจริงๆผมก็ชอบรุ่นนี้เหมือนกันครับนี่ด้านข้างครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับจะต่อโค้ดครับ เห็นไหมครับ ปีห้าสี่ เป็นรุ่นที่ผมแนะนำเลยนะครับให้ทุกท่านสะสม เพราะว่ารุ่นนี้พิธีดี การจัดสร้างชัดเจนและก็เป็นรุ่นที่สวย ผู้ใหญ่ห้อยได้เด็กห้อยดีนะครับโอเค ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมก็จะแนะนำรุ่นอื่นนะครับวันนี้รุ่นนี้ผมก็จะแนะนำแค่ ทรงอย่างนี้รุ่นนี้นะครับปลุกเสก สิบรูปนะเอ้ยสิบเอ็ดรูปสิบเอ็ดรูป ถ้าผมจำไม่ผิดสิบเอ็ดรูปมีหลวงพ่อพลวยวัดตะโกหลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้วนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อทองหยิบวัดบ้านกลางนะครับหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่นะครับ หลวงพ่อเกิดวัดโพแทนอะไรประมาณนี้ครับผมก็จำแทบไม่หมดนะครับก็แน่นอนครับประธานก็มีหลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดา นี่ครับ สวยมากสวยมากหลวงพ่ออุดม วัดพิชัย หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงนะครับถ้าผมจำได้ เป็นรุ่นที่ผมแนะนำเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับตามกล่องกล่องก็จะมาออกมาเป็นแบบนี้เลยครับกล่องเดิมๆครับ โอเควันนี้สวัสดีครับ